แรงจูงใจที่ทำให้เราได้มีความสุข แรงจูงใจที่ทำให้เราเกิดอิบาดะห์ อิบาดะห์ทำให้เราได้มีความสุข และแรงจูงใจที่ทำให้เราเกิดการอิบาดะห์พูดง่ายๆนะว่า ถ้าหากเราจะเปรียบการอิบาดะห์ของเรามันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราปรุงอาหารทำกับข้าวปรุงอาหาร อาหารที่เรากินเนี่ยมันมีสองประกอบองค์ประกอบสองสองสองอย่างที่มีความสำคัญ หนึ่งอาหารนั้นต้องมีมีประโยชน์ สองอาหารนั้นต้องอร่อย สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่คู่กัน บางครั้งมีประโยชน์แต่ไม่อร่อยเราก็ไม่เคยอยากจะกิน และส่วนใหญ่เราก็จะไปไปมุ่งที่อร่อยพยายามจะทำให้หาอาหารอร่อยอร่อยบางครั้งเราก็ไม่ค่อยได้คำนึงถึง ถึงผลผลถึงประโยชน์เท่าไหร่กัน ในอิบาดะห์ จะต่างกับการที่เรากินทานอาหารอิบาดะห์เราไม่เคยได้มีความอร่อยกับการอิบาดะห์เท่าไหร่เลย ไม่เคยได้มีรสชาติ ไม่ได้มีความสุข บางครั้งเราอาจจะดูว่ามีมีคุณค่า แต่ไม่ค่อย เราจะไม่ไม่ค่อยได้สัมผัสกับความอร่อย ความ รสรสชาติของอิบาดะห์ นั่นคือเรื่องที่มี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 ประเด็นที่มีความสำคัญ อิบาดะห์ นอกจากให้ประโยชน์กับเราด้วยนั้น ยังให้ความสุขให้รสชาติให้ความอร่อยอร่อยกับเราด้วย เราหิวอยากจะกินข้าวกินกินขนมก็เพราะว่าหลักสำคัญคือ อร่อยในอร่อยนั้นก็มีประโยชน์ นั่นคือคอนเซปต์หลักคิดในเรื่องของอิบาดะห์เลยว่าอ๋อเป็นแบบนี้เองอิบาดะห์ ที่ใช่นั้นต้องเป็นอิบาดะห์ที่มีประโยชน์ต้องเป็นอิบาดะห์ที่มีความอร่อยด้วยมีรสชาติด้วย ต้องปรุง นั้นการปรุงอาหารให้ มีความอร่อยก็ต้อง มีความ มี หลายๆวัตถุดิบที่ใส่เข้าไป หลักสำคัญเลยอาหารที่มีความอร่อยคือหวานมันเค็ม ในอิบาดะห์ส่วนที่เป็นตัวแปรที่มีความสำคัญที่ทำให้ทำให้อิบาดะห์อร่อยนั่นคือ มะฮับบะห์ ความรักความซาบซึ้งอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก ความมะฮับบะตุลลอฮ์รักในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความซาบซึ้งในการรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เรานั้นมีความอร่อยอร่อยมีความ หวานมีมีความรักในอิบาดะห์ เราทานอาหาร โดยเฉพาะ อาหารหวานหรือผลไม้หวานเราติดหวานคนเราเราติดหวาน หวานจนเกินไปจนกระทั่งว่า <coughs> เป็นพิษกับสุขภาพด้วยซ้ำไป น้ำตาลมากจนเกินไป แต่ความหวานในอิบาดะห์ไม่เป็นไม่เป็นพิษเลย นะหวานในอิบาดะห์ยิ่งทำให้เรานั้นมีความกระหาย มี ความใฝ่ที่จะอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นต้องหาความหวานในอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้ให้ได้ปรุงให้ได้หาให้ได้ ซึ่งเราก็เรียนกันไปพอสมควรเลยในเรื่องนี้ว่าอ๋อกุญแจสำคัญอยู่ที่ในความรัก ในอัลลอฮ์ คือความหอมหวานอยู่ในจุดนั้น ถ้าหากว่าเราไม่เจอความรักในอัลลอฮ์เนี่ยเราจะไม่เจอความอร่อยอร่อยความหวานในอิบาดะห์ความสุขในอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง นอกเหนือจาก ความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจซึ่งเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญอยู่แล้วก็ต่อยอดมาเป็นความ รักในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะฎีละตุเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะอดี ท่านได้กล่าวว่าอัลอุมูรุลลตียะฮซุลุบิฮา อัรรุกียูอ่านว่ารุกียูนะ แปลว่าความสูงส่ง บรรดาสิ่งต่างๆที่ทำให้เขาได้รับความสูงส่ง อัลฮะกีกีความสูงส่งที่แท้จริง วัสสะอาดะตุและสิ่งที่ทำให้เขาได้รับความผาสุก สิ่งที่ทำให้เราได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความสูงส่ง วัสสะอาดะห์และทำให้ได้มีความผาสุก วัลฟะละห์ และมีความเบิกบานใจมีความชื่นใจความหมายทั้งสามอย่างทั้งสามตัวเนี่ยมีความใกล้เคียงกันสรุปก็คือมีความสุขมีความดีงาม อะไรล่ะ เหตุสำคัญปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนคนหนึ่งมีความผาสุก มีความสูงส่งมีความดีงาม อัลอิอติกอดุศศอฮีฮะอันนี้ข้อหนึ่งเลย หลักศรัทธาที่ถูกต้องหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้องอันนี้เป็นพื้นฐานอันดับหนึ่งเลย ไม่ใช่เพียงแค่หลักศรัทธาอย่างเดียวนะแต่ต้องถูกด้วย อิสลามวางว่าคนที่จะมีความสุขที่แท้จริงนั้นต้องมีหลักความเชื่อและความเชื่อที่ใช่ด้วยนะไม่ใช่เชื่ออะไรก็ได้ ความเชื่อหลักศรัทธานั้นเป็นแรงบันดาลใจ เป็นพลัง ว่ามันยุมินบิลละห์ยะฮดิกอลบะห์ คนที่เชื่อศรัทธาในอัลลอฮ์มั่นในอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะให้ใจนั้นมีทางสว่าง พบ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ให้ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ห้ามถ้าอัลลอฮ์ให้ ไม่มีใครมาห้ามหรอกถ้าอัลลอฮ์ห้ามไม่มีใครมาให้หรอกไหมยะติกอดข้อนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมา หน้าที่ของมนุษย์นั่นคือให้ได้ทำในสิ่งที่ดีเลือกในสิ่งที่ดี สุดท้ายแล้วก็ให้มอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นเรื่องพื้นฐานศาสนาที่เราเรียนกันมาเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของจิตใจคือเรื่องของการศรัทธาที่ฝังแน่นอยู่ในจิตใจเราเนี่ยต้องมีพื้นฐานข้อนี้ เราจะถือศีลอดก็ต้องมีพื้นฐานมาว่าอ๋อถือศีลอดเพื่อถวายการอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะละหมาด ก็จะต้องมีหลักศรัทธาเข้ามาเกี่ยวข้องอ๋อเพื่อ ถวายการอิบาดะห์สักการะกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือหลักอะกีดะห์หลักศรัทธาถ้าไร้ซึ่งหลักการศรัทธาหลักความเชื่อแล้วก็แน่นอน ก็จะไร้ซึ่งความสุขในวิถีของอิสลามเลยอันนี้ข้อที่มีความสำคัญ ใช่แล้วพอมีหลักการศรัทธาที่ถูกต้องถูกต้องด้วยนะไม่ใช่หลักการศรัทธาที่นึกจะอะไรมาเป็นเชื่อมาเป็น แรงบันดาลใจไม่ต้องซอฮีฮะที่ถูกต้อง มาจากสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์องเดียวพระเจ้าองค์เดียวที่ให้กับเรา สองวัลอัคลากุ อุปนิสัยอันนี้แปลว่าอุปนิสัยเลยเราจะเห็นภาพชัด อุปนิสัยที่มันเป็น เป็นสิ่งที่ติดอยู่ในตัวเราเนี่ยเป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยที่ดีงาม อัลมุซักกิยะตุ อุปนิสัยที่เป็นสิ่งที่มาขัดเกลา ลิลกุลูบขัดเกลาหัวจิตหัวใจ มีอุปนิสัยที่มีจิตใจที่มีความสะอาด อุปนิสัยที่ ที่ไม่อิจฉาใครอุปนิสัยที่มีการแบ่งปัน อุปนิสัยที่ ไม่มีความตระหนี่ นั่นคืออุปนิสัยที่ดีงาม อุปนิสัยที่มอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือเป็นอุปนิสัย ที่มาขัดเกลา อัลมุฏอฮิเราะตุ เป็นซิฟะห์ของอัคลากนะ อุปนิสัยที่มา ทำให้สะอาด เป็นสิ่งที่มาทำให้สะอาด เป็นอิสมฟาอิลตอฮาระยุตอฮิรุมุตอฮิร อุปนิสัยที่มาขัดมาสร้างความสะอาดชำระให้สะอาดอิลอารวะห์กับจิตวิญญาณอุปนิสัยที่ทำให้จิตวิญญาณนั้นสะอาด อุปนิสัยที่ ที่ยึดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวค่ะ อุปนิสัยที่ ห่างไกลจากชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องมีสิ่งนี้ มีอิอติกอดและการศรัทธาแล้วก็มีอุปนิสัยที่สะอาดที่ดีงาม อัลบาอิซะตุ เป็นซิฟะให้ให้กับ ให้กับคำว่าอิอติกอดแล้วก็อัคลากนะ หลักการศรัทธาและอุปนิสัยอัลบาอิซะตุ ที่นะที่จูงใจที่ผลักดันก็ได้บาอิส ที่ผลักดันที่จูงใจ ลิลฮิมะมี สู่เป้าหมาย ผลักดัน สู่เป้าหมายฮิมมะแปลว่าความตั้งใจหรือเป้าหมาย วัลอาซาอิม และการตัดสินใจอิลากุลลิค็อยริน สู่ความดีงามคืออุปนิสัยที่ผลักดันให้เขาตัดสินใจในการทำความดีงามง่ายๆคืออิอติกอดหลักการศรัทธาเป็นแรงบันดาลใจแรงจูงใจ ผลักดันให้เราได้ทำในสิ่งที่ดีๆมันต้องมีพื้นฐานสิ่งนี้ต้องฝึกต้องขัดเกลา ต้องล้างจิตวิญญาณจิตใจต้องมีความสะอาด สะอาดโดยเฉพาะสะอาดจากการหมกมุ่นจากการฝักใฝ่คิดในเรื่องเรื่องที่เป็นดุนยา นั่นคือสิ่งที่แรงจูงใจบาอิซะ <coughs> คือแรงจูงใจแรงบักผลักดัน ให้มีความตั้งใจและตัดสินใจในสิ่งที่ดีงามวัลอามาลุซอลิฮะ และ ตั้งใจสู่การกระทำงานที่สู่อิบาดะห์ที่ซอลิฮ์อามาที่ซอลิฮ์ก็คืออิบาดะห์ที่ซอลิฮ์